เมื่อเช้าในการประชุมครม.นะครับก่อนเข้าประชุมเนี่ยคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีก็ออกมายืนยันกับผู้สื่อข่าว ว่ายังไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรีนะครับเพราะว่าพรรคร่วมนั้นยังแน่นปึกครับและก็ย้ำว่าไม่เคยพูดที่จะดึงพรรคประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาล ที่ศูนย์ราชการจังหวัดระนองนะครับเมื่อเช้าที่ผ่านมาคุณอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีพาณิชย์พูดถึงกระแสข่าวการปรับครม.ว่าทำไมถึงเกิดในช่วงนี้มีสัญญาณอะไรจากทางพรรครัฐบาลและพรรคร่วมหรือไม่ คุณภูมิธรรมบอกว่าไม่มีเพราะพรรคร่วมและทีมงานรัฐบาลทำงานร่วมกันอย่างดี โดยวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมจะเชิญหัวหน้าพรรคร่วมมารับประทานอาหารประจำเดือนกันนะครับส่วนข่าวลือเรื่องของการปรับครม.ยืนยันไม่มีแน่นอนรัฐบาลเหนียวแน่น เมื่อถามว่าล่าสุดเห็นประชาธิปัตย์ร่วมทำงานกับก้าวไกล แล้วสมการที่จะดึงประชาธิปัตย์มาไม่มีแล้วหรอคุณภูมิธรรมบอกว่าไม่เคยพูดว่าจะดึงหรือไม่ดึงประชาธิปัตย์เลยครับอ้าวฟังคำยืนยันจากคุณภูมิธรรมครับ
เอ่อไม่มีนะครับเพราะว่าพรรคร่วมกับกับทีมงานรัฐบาลทั้งหมดก็ทำงานร่วมกันเป็นอย่างดีนะครับวันที่ยี่สิบห้านี่ก็จะเชิญหัวหน้าพรรคนั่งกินข้าวประจำเดือนนะครับไม่ใช่มีปัญหาแล้วมานั่งกิน
เก้าอี้บางเก้าอี้ยังว่างอยู่ป่ะ เลยเลยมีข่าวอย่างนี้
เก้าอี้บางเก้าอี้ยังว่างอยู่ถ้าจะมีปรับก็ไม่ไม่ไม่กระทบกระเทือนใครเลยครับสามารถเอาเข้ามาได้เลยในสองตำแหน่ง
ก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการเพิ่มเข้ามา
อันนี้ต้องถามท่านนายกนะครับผมผมอธิบายให้ทราบว่าสถานการณ์และบรรยากาศตอนนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ล่าสุดเห็นประชาธิปัตย์ไปคุยกับก้าวไกลแล้วแสดงว่าสมการที่ว่าจะอาจจะดึงประชาธิปัตย์เข้านี่มันจะไม่มีแล้วใช่ไหมคะตรงนี้
ก็ยังไม่ได้เคยพูดว่าจะดึงหรือไม่ดึงประชาธิปัตย์นะและประชาธิปัตย์เขาไปคุยกับก้าวไกลเขาเป็นพรรคฝ่ายค้านร่วมกันเนี่ยไม่เห็นมีอะไรต้องแปลกใจเลยอืม
คุณภูมิธรรมยังพูดถึงกรณีสวยื่นญัตติอภิปรายทั่วไปรัฐบาลแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับบอกว่าสวก็ได้ใช้สิทธิ์ตามกฎหมายไม่น่ามีปัญหาแต่ต้องขอดูประเด็นที่ติดใจว่าคืออะไรเพราะรัฐบาลเพิ่งทำงานสี่เดือน ส่วนสวจะมีการพาดพิงถึงนายทักษิณเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมสองมาตรฐานสามารถทำได้หรือไม่คุณภูมิธรรมบอกว่าไม่ทราบขอฟังก่อนตนยังไม่เห็นญัตติสวแต่ก็พร้อมตอบทุกเรื่อง
แล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเพราะผมว่าต้องขอดูประเด็นว่าประเด็นที่ท่านติดใจการทำงานของรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย มันคืออะไรเพราะว่ารัฐบาลก็เพิ่งทำงานมาได้แค่เข้าเดือนที่สี่เองนะครับ กฎหมายไม่เท่าเทียม ก็ต้องมาดูว่าอะไรที่ไม่เท่าเทียมกฎหมายหรือการปฏิบัติหรือเรื่องราวต่างๆเป็นยังไงก็ต้องดูรายละเอียดนะครับแล้วผมคิดว่าก็สามารถ คุยได้เพราะว่ามาตราที่หนึ่งห้าสามมั้งนะครับที่ที่ลงมามาอภิปรายก็เป็นการเสนอแนะรัฐบาลก็สามารถฟังได้คุยได้เพราะเป็นการพูดคุยและก็เสนอแนะข้อมูลต่างๆให้รัฐบาลนะครับไม่ใช่ไม่ใช่การอภิปรายไม่ไว้วางใจ
พูดพูดเรื่องกระบวนการยุติธรรมสองมาตรฐานนะฮะเขาจะพูดแตะคุณทักษิณด้วยฮะ
ไม่ทราบนะต้องต้องขอฟังก่อนนะครับเอ่อก็ยังผมก็ยังไม่เห็นมติเลยนะครับแล้วก็เอ่อก็อยู่ที่ท่านว่าเสนออะไรแต่ว่าเราก็พร้อมตอบทุกเรื่องพร้อมตอบทุกเรื่องนะครับ
อย่างเขาอยากได้เดือนกุมภานี่รัฐบาลจะสะดวกหรือเปล่าครับ
เอ่ออยู่ที่รายละเอียดนะครับส่งมารัฐสภาก็เป็นคนจัดการนะครับรัฐบาลก็ดูว่าถ้ามันไม่ติดวาระงานสำคัญก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีปัญหาหรือไม่มีปัญหา